สวัสดีบ่ายๆวันจันทร์ที่ 26 นะครับ วันนี้ทีมงานอำไพเซอร์วิสได้ส่งมอบรถ ในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ คันนี้ suzuki carry นะครับ suzuki carry นะครับ โอเวอร์ฮอลเครื่องใหม่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็แก้ไขเรื่องระบบแก๊สนะครับ เพราะมีปัญหาเรื่องเครื่องยนต์มานะครับ แล้วก็มีปัญหาเรื่องความร้อนอะไรต่างๆนะครับ ก็แจ้งทางเจ้าของรถแล้วก็ ยกเครื่องลงมาโอเวอร์ฮอลใหม่ทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ติดเครื่องทิ้งไว้ประมาณ 2 วันแล้วนะครับ แล้วก็ลองวิ่งลอง test ทดสอบงานก็พร้อมส่งงานแล้วนะครับ ส่วนอะไหล่ที่เปลี่ยนออกนะครับ อะไหล่ที่เปลี่ยนออกทั้งหมดนะครับ เราจะเปลี่ยนทิ้งทั้งหมดนะครับ ชุด O-ring ยางหรือพวกประเก็นอะไรต่างๆ คอน้ำนะครับ ที่มันผุหรืออะไรต่างๆนะครับ เราจะเปลี่ยนทิ้งให้หมดไอเนี้ยสภาพ ปั๊มน้ำนะครับ ตัวปั๊มน้ำนะครับ นะฮะก็ใช้งานจนคุ้มนะครับ ผมมีปัญหาเรื่องความร้อนแล้วก็ในส่วนของตัวอุปกรณ์แก๊สนะครับ ก็จัดการให้เรียบร้อยนะครับ ฝากผลงานไว้ด้วยครับ ทีมงานอำไพเซอร์วิสนะครับคูบอล29นะครับปากซอยคูบอล29ครับผม